ตระการพันพฤกษา แหล่งล้ำค่าแห่งการเรียนรู้ที่นี่คืออุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ ที่นี่คืออุทยานที่ยิ่งใหญ่ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ต้องบอกว่าสวยงามทั้งพันไม้ต่างๆ
ค่ะ
เป็นแหล่งเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ เรื่องของความรู้เป็นโครงการแนวพระราชดำริของโครงการหลวง และการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน
ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีโซนต่างๆให้เที่ยวชมมากมายนะคะ มีโซนกิจกรรมให้ทำแล้วก็มีสนามเด็กเล่น
ครับ
แล้วก็มีรถไฟฟ้าไว้ให้เรานั่งชมภายในสวนด้วย
คือบริการได้เต็มที่ครับสำหรับรถไฟฟ้านอกจากนี้ถ้าเกิดอยากจะปั่นจักรยานก็ได้
มีจักรยานด้วย
เขาเรียกว่าเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ low carbon ซึ่งอุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับต้องบอกว่ากำลังมุ่งหน้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี
ค่ะ
2570 ที่จะมาถึงเนี่ยครับจริงๆก็ต้องบอกว่าที่นี่เขาส่งเสริมเรื่องความรู้หลายอย่างด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวภาพนี่อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับเรื่องของประเพณีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของวิถีชีวิต
ค่ะ
และยังส่งเสริมพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เรื่องของการออกกำลังกายได้ความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามมีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่
มีอีกอย่างหนึ่งถ้าพวกสายมูค่ะเขาจะมีให้ไหว้พระขอพรในที่นี้ด้วย
อะไรครับ มีเทพต่างๆใช่
แล้วก็ มีโรงแรมให้พักโรงแรมราชพฤกษ์เพลส
เรียกได้ว่ามานอนเที่ยว
ที่เดียว
ที่เดียวกัน เอาใจคนรักกุหลาบครับเชิญมาพบกับความสดชื่นของกุหลาบมากมายหลายสายพันธุ์ที่นี่ครับ
เห็นเขาบอกว่าตรงนี้มีกุหลาบประมาณ110สายพันธุ์เลยนะให้เลือกชม
ใช่มีมากกว่า110สายพันธุ์ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยความที่เขาแบ่งโซนออกเป็นหลายๆส่วนซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็จะเป็นดอกกุหลาบที่เขาจัดวางเอาไว้ให้ออกแตกต่างกันคือว่าง่ายๆแข่งกันบานสะพรั่งให้เห็นกุหลาบเนี่ย
ค่ะ
ตามฤดูกาล
ก็คือมาฤดูไหนก็จะเจอกุหลาบบานตลอด และในนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่ามีแค่โซนกุหลาบเท่านั้นนะคะมีตั้งหลายโซนเป็นสวนโมร็อกโกก็มี
เป็นสวนประเทศของโมร็อกโกครับมีโดมกุหลาบนะครับนะฮะแล้วก็มีโซนตรงร้านกาแฟ ครับแล้วก็โซนสวนฤดูฝนถ้าท่านมาพักที่นี่ก็จะเป็นโซนที่เป็นสวนข้างๆโรงแรมราชพฤกษ์เพลสครับ
อ๋อแล้วก็ถ้าเผื่อใครมานะคะสนใจกุหลาบสายพันธุ์ไหนสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ว่าเขาปลูกยังไงมีการ ดูแลรักษามีการตัดแต่งอย่างไรมีเคล็ดลับในการทำกุหลาบให้สวยงาม
ถามเจ้าหน้าที่ได้ตรงๆไม่ต้องอายครับที่สำคัญคือชอบต้นไหนยกไปเลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอแต่จริงๆแล้วทุกต้นเขาจะมีโค้ดครับจำโค้ดจดโค้ดเอาไว้แล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยเพื่ออะไรครับเพื่อสั่งจองไงล่ะนี่เห็นไหมให้อิสระกันแบบนั้นชอบต้นไหนสั่งจองกันไว้ดูโค้ดกันไว้นี่แหละครับเหมาะกับการเป็นผู้รักกุหลาบที่แท้จริง สรุปสุดท้ายแล้วอุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะเป็นแหล่งที่เที่ยวเรียนรู้และก็พักผ่อนหย่อนใจ
เที่ยวได้ทั้งปีด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยพันไม้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลต่างๆถ้ามาตอนหน้าหนาวเนี่ยเราก็อาจจะเห็น อากาศเย็นๆถ้ามาตอนหน้าร้อนหน่อยดอกไม้อาจจะบานแต่ถ้าตอนนี้นะคะหน้าฝนก็จะ
ใช่
ร่มรื่นเขียวขจีแบบ
ก็เป็นไงเป็นหลากหลายพันไม้ให้ชมได้ตลอดทั้งปี
อืม
มากันนะครับแล้วคุณจะหลงรักที่นี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ